ปราง กัญญ์ณรัณ โต้งทูพี หลังขอแต่งงานหวาน เกิดอะไรขึ้นปราง กัญญ์ณรัณ unfollow โต้งทูพี หลังขอแต่งงาน หลังฝ่ายชายขอแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ล่าสุดปรางกด unfollow ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่รักอย่างปราง กัญญ์ณรัณ และโต้งทูพี ใครที่ติดตามทั้งคู่จะเห็นว่าเมื่อที่ผ่านมา ฝ่ายหญิงได้ออกมาโพสต์ภาพโต้งทูพีกำลังคุกเข่าขอแต่งงานกลางกรุงนิวยอร์ก ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ รวมถึงแฟนๆ ทั้งสองฝ่ายร่วมยินดีอย่างมากมาย แต่ล่าสุดหลังถูกจับตาพักหลังไลค์รูปคู่ ความหวานหายไป พอเข้าเช็คคนที่สาวปรางกำลังติดตามในอินสตาแกรมปรากฏว่า เธอได้กด unfollow โต้งทูพีเป็นที่เรียบร้อย ส่วนทางฝั่งของฝ่ายชายก็ยังกด follow ฝ่ายหญิงอยู่ งานนี้ก็เลยทำเอาคนสงสัยไม่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ หรือแค่ทะเลาะกันเฉยๆค่ะ